ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ปปช.นะครับสั่งสอบเพิ่มปมนายกตั้งผบ.ตร.โดยมิชอบนะครับมตินะครับปปช.เนี่ยสั่งสอบข้อเท็จจริงเพิ่มปมนายกนะครับแต่งตั้งผบ.ตร.โดยมิชอบก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าใครจำได้นะครับว่ามีการไปยื่นร้องนะครับให้ปปช.ทำการตรวจสอบเรื่องของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาแต่งตั้งนะครับผบ.ตร.เนี่ยโดยมิชอบเพราะตอนนั้นนะครับแต่งตั้งนะครับพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นผบ.ตร.ทั้งที่อายุราชการน้อยที่สุดนะครับเป็นการแต่งตั้งโดยมิชอบหรือเปล่าซึ่งแน่นอนครับมีการไปร้องที่ปปช.และหลายๆหน่วยงานตอนนี้เริ่มที่จะขยับเริ่มจะได้เวลางวดเข้ามาทุกทีนะครับเริ่มมีการตามเพราะอย่างที่บอกว่าปปช.เองนะครับตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาในการพิจารณานะครับเรื่องของคดีต่างๆหรือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่างๆเนี่ยนะครับปปช.ได้ดองคดีจนหลายๆคดีขาดอายุความนะครับขาดอายุความต้องเยอะต้องแยะมากมายตอนนี้ปปช.นะครับเป็น นะครับสิ่งที่ประชาชนตั้งคำถามว่าปปช.ทำงานโปร่งใสหรือเปล่าตรงไปตรงมาหรือเปล่าทำงานรอบคอบหรือเปล่าทำงานเพื่อช่วยหรือบางคนหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ปปช.ก็ต้องนะครับแสดงผลงานแสดงฝีมือให้เห็นว่าเฮ้ยการทำงานของปปช.นั้นรวดเร็วโปร่งใสตรงไปตรงมาและเป็นธรรมกับทุกๆฝ่ายไม่ใช่วันนี้ดองคดีจนหมดอายุความล่าสุดนี้นะครับผมบอกเลยว่านายกรัฐมนตรีก็คงจะเรียกว่ามรสุมเข้าอย่างหนักหรือเปล่าเพราะถ้าเรื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่ามันมีข้อสงสัยมีข้อพิรุธและมีข้อสังเกตมากและมีการไปร้องหน่วยงานต่างๆเอาไว้ซึ่งแน่นอนครับตอนนี้ปปช.ก็ได้มีมตินะครับสั่งสอบนะครับข้อเท็จจริงเพิ่มเติมกรณีกล่าวหาเศรษฐาตั้งบิ๊กต่อเป็นผบ.ตร.โดยมิชอบ 26 มิถุนายนนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.เปิดเผยภายหลังการประชุมคณะกรรมการปปช.ว่าคณะกรรมการปปช.มีการหารือกรณีที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีถูกร้องเรียนว่าแต่งตั้งพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลเป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติหรือว่าผบ.ตร.โดยไม่เป็นไปตามหลักเกณฑ์ก่อนหน้านี้ทางปปช.ได้มีการเชิญเลขาคณะ กรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตร.เพื่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดแล้วแต่การเข้ามาชี้แจงเป็นการชี้แจงในภาพกว้างทั่วไปไม่ได้ลงรายละเอียดในเรื่องของผลงานนายนิวัฒน์นะครับกล่าวด้วยว่า นายนิวัฒน์ชัยกล่าวด้วยว่าที่ประชุมคณะกรรมการปปช.มีคำสั่งเรื่องของผลงานด้านการสืบสวนสอบสวนเพราะยังไม่มีความชัดเจนในรายละเอียดว่าผลงานด้านการสืบสวนสอบสวนตามพรบตำรวจแห่งชาติมีการกำหนดหลักเกณฑ์และนะครับกรอบการให้คะแนนไว้อย่างไรรวมถึงคำว่าสืบสวนสอบสวนตามพรบมีความหมายว่าอย่างไรที่ประชุมจึงมีมติให้ดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติม สำหรับนะครับขั้นตอนหลังจากนี้เจ้าหน้าที่จะต้องดำเนินการตรวจสอบข้อเท็จจริงเพิ่มเติมว่าในระหว่างที่มีการพิจารณาคัดเลือกผบ.ตร.ในชั้นของกตร.มีการเสนอผลงานหรือไม่อย่างไรโดยกรอบระยะเวลาในการสอบนายนิวัฒน์ชัยไม่ได้ระบุว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่ระบุเพียงแต่ว่ากรณีนี้มีการตรวจสอบเพียงประเด็นเดียวน่าจะไม่ล่าช้าโดยหากจะตรวจสอบเสร็จจะพบว่ามีมูลก็จะสั่งเสนอสั่งไต่สวนแต่หากไม่มีมูลปปช.ก็จะไม่รับเรื่องไว้พิจารณา ส่วนประเด็นนี้จะเป็นเหตุให้นายเศรษฐาพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่นายนิวัฒน์ชัยกล่าวว่ายังอีกไกลเพราะขณะนี้เป็นเพียงขั้นตอนในการตรวจสอบข้อเท็จจริงยังไม่ได้มีการสั่งการไต่สวนเลยด้วยซ้ำส่วนคดีของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานที่อยู่ในขบวนการพิจารณาของปปช.นั้นนายนิวัฒน์ชัยกล่าวว่ามีอยู่2คดีคือ1คดีเว็บพนันมินนี่ที่เกี่ยวข้องกับพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยปปช.มีการขอสำนวนคืนจากพนักงานสอบสวนแต่ยังไม่ได้รับกลับมา อยู่ในระหว่างติดตามและ2คดีที่สน.เตาปูนปปช.มีมติรับไว้พิจารณาเฉพาะคดีที่เกี่ยวข้องกับบิ๊กโจ๊กส่วนคดีทั่วไปที่เกี่ยวข้องกับการพนันได้มีการส่งคืนสน.เตาปูนไปแล้วโดยปปช.จะนำทั้งสองสำนวนมาพิจารณาร่วมกันเพราะทั้งสองคดีเป็นโครงข่ายที่มีความเชื่อมโยงกันทางด้านนะครับบัญชีนี่แหละครับคือข้อมูลก็อย่างที่บอกว่าปปช.ไม่ได้ทำงานให้ตรงไปตรงมาเรื่องของนะครับ เรื่องของนายกรัฐมนตรีที่ชื่อเศรษฐาก็อาจจะนายกรัฐมนตรีพ้นไปแล้วหรือเปล่าครับหลังจากที่เป็นนายกครบแล้วอะไรแล้วนะครับถึงจะมีความผิดแต่คำถามคือก็เป็นนายกรัฐมนตรีจนครบสมัยใช่หรือไม่มีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ